สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกับน้องวีเช่นเคยวันนี้ เราจะมาทำนมเย็น
มีอะไรบ้างคะ
มีนม มีโซดา แล้วก็มีนม แล้วก็มีอันนั้น แล้วก็มีอันนี้
มีนม มีน้ำแดงนะคะ เริ่มยัง
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเอาน้ำแดงเทใส่พูดด้วย
เอาน้ำแดงเทใส่ แดงก่อน แดงก่อน ก็นม
จากนั้นก็เอานมใส่นะคะ
นมใส่
น้องบัวเอานมใส่ค่ะ แล้วก็คนอ่ะคนค่ะ
ดูให้ดีนะคะ
เป็นสีชมพูยังคะเป็นสีชมพูยังคะ
เป็นสีชมพูแล้วค่ะ
ได้นมเย็นยัง
ได้นมเย็นแล้ว
ได้นมแล้วโอเคเอานมมาใส่น้ำแข็ง ช่วยเทหน่อยค่ะ ได้นมเย็นชื่นใจแล้วค่ะ ชิมสิคะ
อร่อยค่ะโรงเรียนกับนมโรงเรียนค่ะบ๊ายบาย